ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ซึ่งบุญญาธิการ บุญบารมี
บุญบารมี
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
ของหลวงพ่ออาจนะ
ของหลวงพ่ออาจนะ
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
ณ วัดศรีชุมแห่งนี้
ณ วัดศรีชุมแห่งนี้
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้สติปัญญา
ให้สติปัญญา
ศรัทธาความเพียร
ศรัทธาความเพียร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงแจ่มใส
จงแจ่มใส
จิตใจเบิกบาน
ใจเบิกบาน
เรียนหนังสือได้เก่ง
เรียนหนังสือได้เก่ง
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในการศึกษา
ในการศึกษา
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ให้จิตใจ
ให้จิตใจ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
รู้จักบาปบุญคุณโทษ
รู้จักบาปบุญคุณโทษ
มีความกตัญญูกตเวที
มีความกตัญญูกตเวที
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
และสำนักเรียน
และสำนักเรียน
วัดวาอาราม
วัดวาอาราม
ที่ข้าพเจ้าได้อยู่อาศัย
ที่ข้าพเจ้าได้อยู่อาศัย
คุณ บุญคุณ
บุญคุณ
เม็ดข้าว
เม็ดข้าว
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
ทุกเม็ด
ทุกเม็ด
ที่ศรัทธาสาธุชน
ที่ศรัทธาสาธุชน
ได้ถวายทานมา
ได้ถวายทานมา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สำนึกในพระคุณ
สำนึกในพระคุณ
อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น
อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น
จะทดแทนคุณ
จะทดแทนคุณ
ด้วยการศึกษาเล่าเรียน
ด้วยการศึกษาเล่าเรียน
ขยันหมั่นเพียร
ขยันหมั่นเพียร
เรียนรู้สู้งาน
เรียนรู้สู้งาน
จะไม่เป็นคน
จะไม่เป็นคน
เหลวไหล
เหลวไหล
ไร้สาระ
ไร้สาระ
ขาดทิศทาง
ขาดทิศทาง
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
เกียจคร้าน
เกียจคร้าน
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งหลวงพ่ออาจนะนี้
แห่งหลวงพ่ออาจนะนี้
จงเป็นแรงบันดาลใจ
จงเป็นแรงบันดาลใจ
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีวิริยะ
มีวิริยะ
ความภาคเพียร
ความภาคเพียร
มีขันติ
มีขันติ
ความอดทน
ความอดทน
ในการศึกษาเล่าเรียน
ในการศึกษาเล่าเรียน
จนกระทั่ง
จนกระทั่ง
จบปริญญาธรรม9ประโยค
จบปริญญาธรรม9ประโยค
จบด็อกเตอร์
จบด็อกเตอร์
สมดังคำอธิษฐานนี้
สมดังคำอธิษฐานนี้
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
สาธุ
หน้ามา มาอยู่ตรงนี้